สวัสดีค่ะ มากินส้มกับแม่เพรียวค่ะมานี่ค่ะ กินส้มก่อนที่จะลงดำนานะคะ ส้มแควค่ะ คือจะกินส้ม แมงวัน มาค่ะมาค่ะ มะกอก มะกอกอย่างพี่เขาเอิญนะฮะ มะกอกน้ำเนาะแต่มะกอกในห้วยหอยมะกอกเนี้ยก่อน
เซล
มะเซล มะกอกน้ำนะคะนี่ ของแม่เพรียวเองค่ะบ่ได้ซื้ออยู่ใส่ค่ะ แล้วก็มะม่วง มะม่วงกับมะม่วงของแม่เพรียวเองค่ะ บ่ได้ซื้ออยู่ใส่คือกัน แจ่วนี่ แจ่วกะปิน้ำตาลปิ๊บแล้วก็หั่นพริกสดใส่แล้วก็พริกขั่วค่ะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็ไอ้น้ำปลาจักหน้อยปลาแดกขวดจักหน้อยค่ะท่านผู้ชม มามาค่ะมามา อยากขนาดนะคะท่านผู้ชม มากินกับแม่เพรียวมาส้มแขวค่ะ ลองมากอกก่อน กินอีกส้มก่อน ลง สามเข่าค่ะ กรอบ กรอบจริง มันเห็นขึ้นอยากส้ม มันเห็นหน้าดำกว่าเก่าค่ะ เพราะว่าตากแดดแห้ง2 วันแล้ว อย่ามัน ก็เริ่มได้เวียก ช่างมัน เดี๋ยวดำนาเสร็จก็ซื้อครีมมาทา ก็ขาวเหมือนเก่า คนเฮ็ดเวียกค่ะเฮ็ดจังได มะม่วงมันผสมนะคะ มันฮะ แต่มันแตกเลยพี่เอ้ยสามลูกที่จงไว้ค่ะ บัดแก่แล้วบัดแตกบัดนี้ ไม่ได้มีแมงหยังเจาะแต่แตกเฉยเลย มากินซะบ่แมงวันเลยนะคะ ตอมคักฮะ
ได้30คน
ฮะ
ได้30คน
มีอย่าง30
คนเบิ่ง
คลิปตัวไหน
เกินพัน
คลิปตัวไหน
1,300
บอกคลิปตัวไหน คลิปเพิ่งเอาลงตะกี้นี่ ก็หนูเพิ่งเอาลงนะ หนูเพิ่งเอาลง เอามาเบิ่งโพดแรงโพด แต่คลิปมันก็ได้อยู่ได้100กว่าเนี่ย บางคนเขาบ่มีเวลาเบิ่งก็มี คลิปน้ำไหม้ตะกี้นี่ได้
เอายอดคนเบิ่งทั้งหมด 1,030คนบ่
บ่แล้ว ยอดคนเบิ่งทั้งหมดบ่ ยอดวิวเพิ่นละป่ะ
ยอดคนดู
เออ
ยอดถูกใจ
จักที่เขาเขียนว่าวิววิวหั่นแสนแสนกว่า จะเบิ่งหม้องใด ฮ้อน หน้าแห่งดำฮ้อนก็ฮ้อน พัดลมก็ สามีพัดคนเดียวค่ะ ไม่ได้เผื่อไผเลย <laughs> เราเฮ็ดใส่อีก แน่นอนแล้ว บ่คืออยากส้มอยู่บ่ มันก็ได้อยากส้มแบบหมูนะ ส้มแห้ง คิดอยากก็อยากส้มก็เด้ บ่อยากก็บ่อยาก ตำฮอกตำหุ่งนี่บ่ค่อยอยากปานใดค่ะท่านผู้ชมแล้วเกี่ยวกับเฮาเป็นใบทองบ่จัก มักส้มแบบนี้กินอยู่ตำหุ่งหั่นบ่ปานใด บ่ค่อยอยากปานใด แมงวัน แซ่บมะกอก หน้าดำแห้งมันเนี่ย หน้าไหม้ ไหม้แหละ บ่มีเวลาไปเฮ็ดคลิปข้างนอกเลยค่ะเพราะว่าแม่เพรียวกับเฮ็ดนาเฮ็ดให้ดำนาซ้ำเข้ายังบ่แล้วค่ะ ถ้าไปก็น่าจะเป็นวันเสาร์แล้วค่ะท่านผู้ชมเอาแล้ว วันเสาร์ เล็บมือ กามกินค่ะ แดงจนมัดถูกับบอกโอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้มื้อนี้เนาะคือจัดยาถึกขนาดหาแท้หันพัดลมมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชม ได้ยินแม่เพียวจมดุกับบ่ยัก ใส่บะหมดอิ่มแล้วค่ะ <coughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วเนี่ย สำลักพริก จะต้มน้ำฮ้อนฮะ ต้มในกระต้มข่อยสิกินโอวัลติน ยังไม่ทันได้กินเลยมาเนี่ย มะม่วงสามฤดู ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดแจ่วเนี่ย ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอ่ะ หั่นพริกสดใส่อีกเม็ดเดียวค่ะไม่ได้ใส่หลายแต่แม่เพียวเพราะแม่เพียวหั่นบ่ได้แทบจะไม่ค่อยกินเผ็ด ไม่ค่อยกินเผ็ดค่ะไม่ค่อยจริงๆ ตำหุ่งก็ใส่แค่ไม่เกิน2 เม็ด แค่นั้นแหละ ไม่กินเผ็ดกินเผ็ดไปแล้ว กินเผ็ดแล้วก็ห่อนท้องได้เมฟใส่กระเบื้องค่ะ ใส่กะปิมันสินัวค่ะใส่กะปิจะใส่หลายนะคะมันจะเค็ม กะปินะใส่ปลายช้อนนะคะ ถ้าถ้วยขนาดนี้นะ ปลายช้อน ซดน้ำเลยค่ะซดแกง ชอบ ก็ แม่เพียวได้กินตลอดปลูกต้นเดียวค่ะดกขนาด ให้ร้านให้อันนั้นให้พี่กุลนี่ลูกแม่นิวเยียเนี่ยเอ้ยนิวเยียเนี่ย ใครมากินก็มาเอา เพื่อนทำซนอิ่มแล้ว ส้มเขียวแล้วขึ้นจะกิน แต่ก็กินบ่หลาย มะม่วงหน่วยหนึ่งกับบ่หมดย่างอีกค่ะ3 กีบ อิ่มนะคะ ส้มส้ม ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงจะว่ากันนะคะ ช่องใหม่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ หน้าดำหน้าแหล่ท่านผู้ชมเอ้ย ดำนาตากแดด สุดยอดเลยหน้า ผ่อนฟ้าหน้าดำค่ะ แม่เพรียว ชาแนล